มีความพยายามอย่างยิ่งในสื่อออนไลน์ที่จะโยงให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเกี่ยวข้องกับการพัฒนาปลานิลจิตรลดารุ่นที่ 3 ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริ เรื่องนี้นายนิธิพันธ์ พันธุมจินดา นักธุรกิจฟาร์มปลาสวยงามโพสต์ Facebook ส่วนตัวอธิบายไว้ว่า ปลานิลสายพันธุ์จิตรลดารุ่นที่ 3 นั้นเป็นผลผลิตของการนำปลาที่ได้รับการพัฒนาทางสายพันธุ์ปลานิลเพื่อการบริโภคซึ่งเป็นผลงานการวิจัยที่ทำการทดลองกันที่หน่วยงานวิจัย ICLARM ในประเทศฟิลิปปินส์ โดยการผสมชนิดปลานิลหลายๆสายพันธุ์รวมทั้งสายพันธุ์จิตรลดารุ่นก่อนๆจนได้ลูกที่เรียกกันว่ากิฟต์รุ่นที่ 5 และได้นำลูกปลาสายพันธุ์ผสมในรูปแบบสายพันธุ์ที่พัฒนามาแล้วรุ่นนี้จากหน่วยงานการวิจัยดังกล่าวเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2538 และก็มีการวิจัยพัฒนาต่อเนื่องจนสามารถนำออกมาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับเกษตรกรในชื่อรุ่นนิลจิตรลดารุ่นที่ 3 ซึ่งแตกต่างอย่างมากจากการนำปลาชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งเป็นชนิดแท้ในกรณีนี้คือปลาหมอคางดำเข้ามาในประเทศและหลุดรอดออกไปจนเกิดปัญหาการรุกรานดังที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับ จึงขอเรียนนำเสนอข้อเท็จจริงให้ทราบเผื่อใครจะคิดว่าต้นเหตุปัญหาเกิดจากโครงการปลานิลจิตรลดาทั้งนี้มีผู้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าการนำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อปรับปรุงพันธุ์ปลานิลเป็นไปไม่ได้อธิบายง่ายๆคือปลานิลกับปลาหมอคนละสายพันธุ์คนละจีนัสกันผสมข้ามกันไม่ได้ถ้าจีนัสเดียวกันแต่ต่างสปีชีส์ผสมกันได้ลูกแต่ลูกเป็นมันถ้าสปีชีส์เดียวกันแต่ต่างซับสปีชีส์ผสมกันได้ลูกผสมครับ การปรับปรุงพันธุ์จะใช้วิธีนี้ระบุไว้แม้กระทั่งในความรู้ชีววิทยาม.ปลายซึ่งเดี๋ยวนี้เห็นบางโรงเรียนสอนเรื่องนี้ในระดับประถม ด้านนายนิติพัฒน์ตอบกลับว่าคนเราถ้ามุ่งแต่จะหาเรื่องกันแล้วก็สามารถจับแพะชนแกะได้สม่ำเสมอแหละครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าหนึ่งในผู้ที่โพสต์ข้อมูลบิดเบือนเรื่องปลาหมอคางดำหวังเพื่อใส่ร้ายโจมตีสถาบันก็คือนายนิธิวัฒน์ วันสิริเจ้าของ Facebook จอมไฟเย็นปฏิกษัตริย์นิยมผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ซึ่งหลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสพบว่าได้โพสต์ข้อความปลานิลคางดำถูกนำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจนได้สายพันธุ์นิลจิตรลดา 3